Lisa Blackpink ทำตะลึงกับเอวบางเฉียบที่เล็กอย่างกับเอวมด แฟชั่นสนามบินของสาว Lisa ลลิสามโนบาลค่ะ หรือที่รู้จักกันในนาม Lisa จากวง Blackpink มีพลังเกินต้านทานมาก ซึ่งนี่นะคะก็ทำเอาทุกคนนั้นลืมหายใจไปด้วยซ้ำค่ะ โดยเฉพาะแฟชั่นสนามบินของสาว Lisa เซตนี้ที่ถูกเก็บได้เมื่อปีที่ผ่านมาที่สาววง Blackpink นั้นเดินทางไปที่ออสเตรเลียเพื่อทัวร์คอนเสิร์ต Blackpink in Your Area ซึ่ง Lisa นั้นก็ทำเอาแฟนๆรู้สึกถูกกระชากใจอย่างบ้าคลั่งด้วยลุคเอวลอยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงสรีระที่กระชับอย่างสมบูรณ์แบบของ Lisa ภาพลักษณ์ของ Lisa ที่ดึงดูดความสนใจของแฟนๆค่ะ ที่มีอาการทุกประเภท ตั้งแต่หายใจไม่ออกไปจนถึงใจสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ Blink เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากรูปภาพเซตนี้ค่ะ ชาวเน็ตทุกคนนั้นถึงกับหลงใหลเช่นเดียวกัน โดยที่ผ่านมาค่ะ body line ของ Lisa ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ต โดยก็มีคนจำนวนมากนั้นประหลาดใจกับเอวบางเฉียบของ Lisa ด้วยลุคนี้ของ Lisa ในสนามบินนั่นเองค่ะ แม้กระทั่งเว็บไซต์เกาหลีก็ยังมีการรายงานนะคะ เกี่ยวกับรอบเอวที่เล็กและบางสุดและเซ็กซี่ของ Lisa เต็มไปหมดเลยค่ะ โดยที่ผ่านมาค่ะ สาว Lisa ก็ได้จัดโดยสื่อเกาหลีจาก Koreaboo และสปอร์ตโซวา Lisa Blackpink นั้นมีเอวที่เป็นมดจริงๆ โดยสมาชิกวงคนอื่นๆนั้นก็มีขนาดเอวที่เล็กและสมส่วนกันเป็นอย่างมากค่ะ โดยสาวโรเซ่นะคะก็ได้ถูกถามจากพิธีกรในรายการ King of Mask Singer ที่ผ่านมานะคะว่าโรเซ่นั้นมีขนาดรอบเอวแค่ 19 นิ้วจริงหรือไม่ เรื่องนี้นะคะก็ทำเอาสาวโรเซ่นั้นหัวเราะพร้อมกับเปิดเผยว่าสไตลิสต์นะคะก็ได้ทำการวัดรอบเอวของโรเซ่ซึ่งจริงๆแล้วรอบเอวของโรเซ่นั้นไม่ได้มีขนาด 19 นิ้ว แต่มีขนาด 24 นิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนนั้นที่เห็นเอวเล็กๆของโรเซ่นะคะก็อาจจะเข้าใจผิดกันได้ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ยังไม่ทราบขนาดเอวที่แท้จริงของ Lisa เจนนี่ และจีซูค่ะว่ามีขนาดเท่าไหร่กันบ้าง ทุกคนนะคะก็ลองไปคิดวิเคราะห์กันเอาเองว่า Lisa ขนาดสื่อบันเทิงเกาหลียังลงมติกันเลยว่า Lisa นั้นมีเอวบางเฉียบ และเป็นเอวมดจริงๆ ส่วนจีซูพี่ใหญ่และเจนนี่ค่ะ ทั้งสองคนนี้ก็มีน้ำหนักที่น่าจะมากกว่า Lisa และโรเซ่ทุกคนก็ลองไปคิดวิเคราะห์กันดูว่า ขนาดเอวของสาวๆนะคะจะประมาณไหนกันบ้างทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ